โอ้เจ้า
อ่า สิแห่
ไปสอยกัน
กำลังสิแห่ครับ
โอ้บันไดแค่เจ้าเนี่ย
บ้านหนองแวงครับ
แล้ว
คณะกลองยาวบ้านหนองแวงครับพี่น้อง
ไม่
เฮ็ดบัดตีได้เลยนะ
เนี่ย
เราเปิดทุกคนที่จะหา
เริ่มต้น เริ่มต้นนี้เราไปเห็นไม้ไว้เนี่ยต้นมีเราไปตัดไว้อยู่โคก
จะเป็นเรานี่
ไปไปแบกแบกไม้มีมาเลย
ครับ
แล้วมาจ่อเอาเพื่อหน่อย
เอาเราตัดบอลแล้วแบกขึ้นมา
แบกมาเลยพอเงาๆสิบเมตรแล้วแบกมาผู้เดียวอ่ะ
อืม
ผมไม่ตัดพี่เอามาตัดอยู่บ้านเพราะว่าอย่างไปตัดอยู่โคกนี่มันบอกนั่นคือขนาดบ่ไหนเลยมาหอดบ้านก็มาวาดวาดตัดบัดนี้ใส่ซิวดิใส่ใส่ซิวหน่อยซิวซิวหน่อยครับก่อน
ซิว
ซิวตัวก็ก็ไปได้มือละอันสี่เส้นหาเส้นเนี่ยเราเห็นนะกองมันใส่ได้อยู่เศร้าปี
อันเราบอกสุฟังบ่ครับเนี่ย
ฮะ
เราบอกสุฟังบ่
เดาครับเดาเหตุการณ์
โอ้เดาเหตุการณ์
เดาเดาเหตุการณ์
โอ้
แล้วถามแล้วเบิร์ว่าเราเหตุจากมือหน่วยหนึ่งน่ะ
ผมไปหาตี
ก็สิได้เติบ
โอ้ยื่นตายก่อนเนาะ
เนี่ยบ่ธรรมดานะ
เอ๊ะ
เฮ็ด ท่านอยากได้คลิปเราไปหาเรา
อยู่บ้านกันนะ
อืม
เงินบ่
สามสี่ร้อย
หนังง้อหนังควายเราตากไว้ยวนสั้นเราแล้วหุ่นน่ะ
เฮ้ยทำแม่เราแกงขี้เล็กเบิดหรอครับ
เรียบร้อยไปแล้ว
มันก็เจ้าบ่กิน
บ่ได้ดอก
มันบางเนาะ
กินบ่ได้มันบาง
วางก็ไปทอดตัว
คันบ้านอื่นหนังมันขาดเอามาให้เราหุม นี่ หุมหนังนี่
ของห้างของยามาให้ผมโลก
ไปใส่พานไปใส่
เอาไปแถว
เบาแสงดิไม่เหรอ
ซุ่มมันเพชรร่วมพลังกันวะเขาเจ้าก็ รุ่นผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นก็วางมือไปแล้วก็เหลือแต่รุ่นใหม่
ครับ
ยังแต่เพชรเจรไนนี่นะ
อืม
รวมอายุแล้วเป็นพันนะ <laughs> รวมอายุแต่ละคนเข้าไปแล้วเป็นพันนะ
เจ็ดสิบขึ้นมา
อืม
บวกเข้าไปดู
อืมบวกกันเข้าไปแล้วเป็นพันนะ
พันพันปี
ฮอดอยู่บ่เหรอ
ฮะ
ฮอดอยู่บ่ฮอดพันอยู่บ่
ฮอดแล้วเนาะบ่ฮอดจังได ยังบ่มาอีกสิบคนพุ่นเลยน่ะนั่งรำอีกสองเอา
นางรำอีกสอง
เออฟ้อนออกทางหน้าอีกสองเอา
อืม
มือกลองกับผู้นั้นผู้นี้ไปอีกเนี่ยอีกผู้นึงแห่งจังก็มือกลองโซโล่
มันเป็นเดี่ยวมาห้างนี่หรอ
ก็สิฮอดอยู่ตัวพันเพราะว่าสองคนก็สิร้อยร้อยสี่สิบปีอยู่ได้
ก็สิได้อยู่ดอกเนาะพ่อ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
ครับ
ไอ้ไอ้มือกลองโซโล่อีกหมอนึงอะชื่อหยัง
ว่างหวะ
ชื่อว่างว่ะเออผู้นั้นว่าใส่แว่นตาขาวๆมาแล้วเผื่อคนเล่นโอ้โหใส่อารมณ์ขนาดนั้น
โอ้เราเหรียญมั่นเด้อ
โอ้มัน
อ่า
มื้อนี้บ่เห็นมาเลย
ใส่อารมณ์ขนาดนะ
คนผ่านนา
แต่ว่า
รถเดียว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 
รถเดียวเด้อ
แต่ว่าขั้นตีกลองยาวนี่ต้องหมอนี่นี่บอกน้อยๆนี่ทั้งตีทั้งเดาเนี่ย
อืม
ตะวันบ่มีผู้เล่น
เขาก็ธรรมดาละเขาวัยรุ่นเจผู้เฒ่าไปตีกลองละเด้าแม่นแนวสมบ่เนาะ
อันนั้น
เนี่ย
ไปไป ไปมาไปมา มีลงไปตกคลองเนี่ย เนี่ยพอที่ไม่เลี้ยงมาเดียวเนี่ยน่ะ
แบบคนหันก็ได้ แล้วก็มาอีก เกะกะถนนหลวงนี่นี่ บ่ได้เสียภาษีเพราะบาทนี่เจ้า
ของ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 เพนนี่เพชรอันนี้ของเพื่อนนี่เพชรเจรไนเลยของเขาต้องเปลี่ยนซื้อใหม่ด้วย
เพชรยัง
เพชรในตุ่ม
เพชรในตุ่ม
เออ
เมื่อวาน
น้องแว่งนี่จัดงานดูดูเนาะ
โอ้
คุณทางถ่ายคลิปแล้ว
เป็นตลอดนะ แล้ววันที่ยี่สิบนี่ก็สิเป็นบุญอ้วนโรงเรียน กับบ้านโรงเรียน
ครับ
กินก็กินเนี่ย
เมื่อโต๊ะจีนนี่ โรงเรียน
เอากีตาร์มาเล่นแล้วครับใส่จังหวะล็อกได้ไหมครับ เล่นล็อกล็อกใส่ได้ไหม ล็อกเล่นล็อกล็อกใส่เลยครับ เออล็อกคือเก่าครับล็อกผสมกล่องเหย้าเนาะ
งานคุมงาน
มาแต่ดนตรีไปสิ
เมียน
นะ เจ้าเจ็ด
ก็นี่แล้ว ก็ต้องอยู่น้ำกล่องน้ำมันหน้าไปแล้วผ้าไป
บ่งานแอวเขาเนี่ย
นัดเอาบุญเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่งานหาเด้อหารถมาเดี๋ยวผมจะเอากล่องสุดมาเล่นแกมเด้อ
เดือนไหนอีก
แม่น
ใกล้ๆ ไปไม่หมด เอาก็ออกมาซ้อมตัว
ผมจะเอากองสุดกับเอามือเบสขี้นรกมาเล่นแกม